สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่คณะการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะ และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่หมู่เกาะสุรินทร์จังหวัดพังงาค่ะ เป็นการออกทริปของรายวิชา Outdoor Recreation และตอนนี้เราก็กำลังพักกินข้าวที่ครัวบ้านขวัญจังหวัดเพชรบุรีนะคะ
และตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงท่าเรือคุระบุรีแล้วนะคะ นี่นะคะ เรากำลังจะถือกระเป๋าไปเก็บไว้ใต้ท้องเรือนะคะ นี่อันนี้นั่งรอทานอาหารเช้า นี่นะคะ เราก็ขึ้นเรือเดินทางไปยังหมู่เกาะสุรินทร์แล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศบนเรือค่ะ
และตอนนี้เราก็จะถึงหมู่บ้านมอร์แกนแล้วนะ และตอนนี้เราก็ถึงหมู่บ้านมอร์แกนแล้วนะคะ นี่ก็เป็นร้านขายของที่ระลึกที่ชาวมอร์แกนทำขึ้นมาเองนะคะ
ไป ไป มา มาเข้ากล้องเอ้ยสวยมาก มาดูแมวกันเถอะทุกคน มีแมวด้วย แมวแมว อันนี้ก็แมว แมวเป่า อันนี้แมวเป่านะคะ อันนี้เราอยู่ที่บ้าน Welcome to หมู่เกาะสุรินทร์ค่ะ
และชาวมอร์แกนน่ารักและเป็นกันเองกับพวกเรามากๆค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ คือการเพ้นหน้าด้วยแป้งธนาคารจากพี่น้องชาวมอร์แกนค่ะ
บ๊ายบายหน่อยบ๊ายบาย
และเราก็ยังได้ขึ้นไปชมบ้านชาวมอร์แกนด้วยนะคะ
และทุกคนรู้ไหมคะว่าชาวมอร์แกนทุกคนเนี่ยมีนามสกุลเดียวกันค่ะ นั่นก็คือกล้าทะเล ซึ่งนามสกุลนี้นะคะก็เป็นนามสกุลที่สะท้อนถึงวิถีชีวิตของชาวมอร์แกนที่มีความผูกพันกับทะเลมาอย่างยาวนานค่ะ
แต่ว่ากล้องหน้าสวยแบบหน้าเนี้ย
จุดแรกที่เราจะลงดำน้ำนะคะ ก็คืออ่าวสับปะรดค่ะ หลังจากที่เราไปหมู่บ้านมอร์แกนนะคะ อาจารย์ก็จะพามาดำน้ำดูปะการังที่นี่ค่ะ
มาชมบรรยากาศของการดำน้ำของพวกเราได้เลยค่ะ
การดำน้ำที่หมู่เกาะสุรินทร์เป็นประสบการณ์ที่น่าประทับใจมากเลยนะคะ ใต้น้ำเนี่ยเต็มไปด้วยแนวปะการังที่หลากหลายสีสัน และสัตว์ทะเลนานาชนิด อย่างเช่นปลาการ์ตูน เต่าทะเล และฉลามครีบดำ น้ำทะเลใสจนมองเห็นทัศนียภาพใต้น้ำได้อย่างชัดเจน นอกจากนี้นะคะ การได้เยี่ยมชมหมู่บ้านมอร์แกนและเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวเลเนี่ยทำให้เข้าถึงวัฒนธรรมและการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย ผสมผสานไปกับบรรยากาศของพระอาทิตย์ตกดินนะคะที่สวยงาม ทำให้การเดินทางครั้งนี้เป็นประสบการณ์ที่ยากจะลืมเลือนเลยค่ะ
นี่อาหารที่เรากินกันบนเกาะนะคะสับปะรดอร่อยมากเลยค่ะ
และนี่คือบรรยากาศที่พักของเรานะคะ อยู่ที่หาดไม้งาม น้ำใส ทะเลสวย หาดทรายนุ่มมากเลยค่ะ
สุดท้ายนี้พวกเราก็ขอขอบคุณอาจารย์ตั้มและอาจารย์เบียร์ครูไก่ พี่ก๊อฟ พี่ภูมิ และพี่ปาร์ตี้ ที่มอบประสบการณ์ดีๆให้กับพวกเรา และขอบคุณคณะการท่องเที่ยวและการโรงแรม มหาวิทยาลัยมหาสารคาม ที่ให้การสนับสนุนและอำนวยความสะดวกในการเดินทางครั้งนี้ทำให้เราได้สัมผัสประสบการณ์ที่ดี และเรียนรู้อย่างเต็มที่ และขอบคุณเพื่อนๆที่ร่วมเดินทาง และช่วยกันทำให้ทริปนี้สนุกและราบรื่นมากๆค่ะ ถ้าน้องๆชอบเที่ยว รักการพบปะผู้คน และอยากทำงานที่ได้ออกไปเปิดโลกกว้าง มาเรียนคณะการท่องเที่ยวมหาวิทยาลัยมหาสารคามกันค่ะ ที่นี่ไม่ได้มีแค่ทฤษฎี แต่ยังได้ลงมือทำจริง เจอเพื่อนใหม่ ได้ไปทริป ได้เรียนรู้วัฒนธรรม แถมยังมีโอกาสทำงานทั้งในไทยและต่างประเทศอีกด้วยนะคะ มาเลยค่ะ สนุกแน่นอน